ผัว ผัวจนนะตาลวงโดนรักหักสวงหัวใจแทบแหลกลานโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจนทนไม่ได้
โอ้
จะจำคำรำไว้ขอเวรแห่งใจสาบให้ไกลผู้ชาย ดูสิดูคุณพ่อคุณแม่คะ
เฮ้ย
ฟ้าความรักดีๆพี่ชีบากลับทำฉันหน้าแตกนี่ได้ข่าวว่าพี่ชีบาก็หน้าแตกมาเหมือนกันคอยดูเถอะวันนี้แม่จะเยอะเย้ยให้หน้าดูเชียวล่ะ
เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นเช่นไรครับพี่น้องที่เคารพรัก ติดตามรับชมผู้การแสดงกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลาทำการแสดงครับ
ย้อนกล่าวถึงเจ้าชีบาครับ ย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่ดงกะเหลี่ยง ถูกฟันหน้าแตก มาเตยินมาเจอเขาพอดีครับ
ตายแล้ว
โรงเรียนของเราน่าอยู่คุณครูก็เล่นไฮโล
อะไร
เด็กๆชอบกับโปโลเราทุกคนเล่นไฮโลเล่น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 ไฮโล สภาพมึงน่าตกขาวมาก ใครยักเอี่ยวต่ำกู ชิบะอุ้ยไอชิบะหน้าแหก
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าแตก
ไอ้บ้ามึงโดนอะไรมา
ก็บางสินที่บูดิฟันหน้ากู
ไอ้บางสิงกูอย่าให้กูเจอเถอะถ้าเกิดกูเจอกูจะไหว้มึงสักสิบนิ้วกู
เฮ้ย
อ้าว
ล้างแค้นให้เพื่อน
มึงไม่แก้แค้นให้เพื่อน
ฮะ
ตายแล้ว
ไอชิบะ
เป็นอะไร
พี่ชิบะ ดูสิดูทำไมหน้าถึงได้แหกขนาดนั้นล่ะ
หน้าแตก
ชีบาหน้าแหกแม้แต่กินก็หน้าแหกแหกก็ห้าหน้าก็หกห้าหกงวดนี้
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ติดหวยเหลือเกิน
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
เสียงเบาๆเดี๋ยวพ่อได้ยินเข้า
ถ้าฉันเดาไม่ผิดแสดงว่าแกคงไปขึ้นหาลูกสาวบ้านไทยใช่ไหมพ่อก็ถึงได้ฟันหน้าแหกมาแบบนี้
เบาๆพี่บอกให้เบาๆไง
มันจะ
กลัวอะไร
เดี๋ยวพ่อได้ยิน
อ๋อเกิดพ่อได้ยินเหรอ
ใช่
พี่ชีบาหน้า
โอ้
มาเตะกิน
แหกพี่ชีบาหน้าแหกพี่ชี
มาเตะกิน
ชิบะ
บาหน้า
ทุบมันเลยทุบมันโอ้โห
เฮ้ย
มันจะคิดเฮ้ย แม่โอ้โหของรักของหวงเขาแหละ
อย่าทำนะเว้ย
ที่กวน
ถ้าเกิดว่ามึงทำมันเตะขินมึงทำกูดีกว่าไปไปหาไปโดนไล่เวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงดูไอ้นี่จะฆ่าไปเด็กเลย
เหมือนหิวตลอดเวลา
มาเตะกินพี่บอกให้เสียงเบาๆเดี๋ยวพ่อได้ยินอย่าทำแบบนี้นะ
ฉันไม่กลัวพ่อดู
ไม่ได้
ไม่ถูก
มาเตะกิน มาเตะพี่บอกให้หยุด
มาตี
พี่ชีบา
หยุดเลย
มึงไม่เริ่มไล่
เบาๆ
เอาเฮ้ยชิบะชิบะจะตีน้องชิบะชิบะจะตีชิบะ
กิน ท่านผู้ชมครับ
รับชมบทบาทการแสดง จากพระเอกผู้นำทีมงานครับพระเอก ศรรักเพชรวิเชียร รับบทบาทเป็นขุนพลเปโตยินณป่า เปตวะดงกระเหรี่ยง พร้อมด้วยดาวตลกหอมเหี่ยว คู่หูคู่หาออกแล้วครับ
อ้าวคนดูกลับหมดแล้วนี่
นั่งผิดทาง
ขอบคุณครับ กราบเจ้าภาพ ทั้งน้องและพี่
เจ้าภาพอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว
ไม่รู้เจ้าภาพไปนอนหมดแล้ว
โอ้ เสื้อเขียวนี่เจ้าภาพเสื้อเขียว
มีความปราณี น้องนุ่น ขอบพระคุณ ท่านทุกคน ที่ได้สร้างกุศล มากมาย ท่านมา ลิเก มารวมกลุ่ม
เจ้าภาพ
พี่น้องสาวหนุ่ม ที่นี่
สอทออยู่ไหนสอทอ
ขอให้เจ้าภาพท่านเป็นเศรษฐี ให้มั่งมี มากมาย
เจ้าภาพมดนี่เนี่ย
เจ้าภาพไหนเจ้าภาพอยู่ไหน
เจ้าภาพนี่นะ นี่ใส่ชุดนี่คือเจ้าภาพนี่นั่นเด็ก
ขอบคุณแม่แป้น เผยกลาง
ไม่เป็น
ลูกหลาน ท่านนั่ง อยู่ที่นี่ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเจ้าภาพนะ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
จ๋า
ขอบคุณมากครับ เอารับเลยครับรับเลยเอามามาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่าย เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเขาจะถ่าย
ถ่ายไว้ครับถ้าเผื่อ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวเอาไหม
เจ้าภาพยังไงลิเก
เออ ครับถ่ายไว้ครับ ไม่รู้ใครจะไปก่อนกันครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับรางวัลจาก
ขอบคุณ
บ้านน้องนุ่นครับ
ทั้งแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ความปราณี น้อง ฟังก่อนแม่พ่ออย่าไปไหน กราบผู้ชม ที่ชูชื่นชมกัน คึกคืนบ้างไหมครับ ท่านอย่า หนีกลับไปนอนเสียก่อน ลูกขอวิงวอนกราบไหว้ อดีตเดิมดัง ท่านผู้ดู
ครับ
ผมคือยอดนักสู้ ทุกสายเส้น
จ้า
แต่ต้องกระเด็น จากถิ่นที่ดี
ครับ
มาอยู่ที่นี่ชะไหน ชีวิตมาพาดเดินทางผิด นึกถึง อดีต เสียดาย
ในเรื่องของผมด้วยครับเป็นกำลังใจครับ ขอรับพระเกียรติพ่อน้องนุ่นนะครับ มาเนตรชนกนะครับ เหลืออยู่สองตัว ยังไม่ตาย
อะไรอยู่สองตัวยังไม่ตาย
แกก็ฉันนั่นเอง
แกพูดได้ยังไง เดี๋ยวคนดูเขาจะหาว่าเราเนี่ยมีอายุแล้ว
ไม่มี ทุกวันนี้เราเรามาอยู่เกาะ
เกาะอะไร
เกาะนุ่นกินนั่นเอง เหลืออยู่สองตัว ก็ยังไม่ตาย ผมเป็น ลูกชาย สอนรัก
ไหนลูกชาย โอ้ พอเอาลูกนุ่นคนเดียวพอลูกนุ่นคนสุดท้องจบแล้ว
ก็กูไม่น่าเป็นเลยเนาะ
ปิดเขื่อน
ปิดเขื่อนเลยเนี่ย
โอ้ยังจะมาเป็นลูกชายอีก
ไม่ยับไม่มัก ก็ฟันโยก ผมมาเสี่ยงโชคในวันนี้
โอ้นี่มาเสี่ยงโชคเลยเหรอ
ก็มีคุณยาย หน้าตา ยับยับ มาเป็น แฟนคลับ เอฟ ซี โอ้โห
โอ้ยังมีคุณยาย
ขอบคุณมากครับ
พี่คิดถึงเธอ เหมือนใจ
จัดให้ครับจัดให้
อา อนาถใจนัก
เจ้าภาพจัดให้ครับ
แห่งความรัก บีบครั้นดวงใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเลย
แล้ว
ที่ ใต้เงา ต้นโศกโศกเอ่ยซึมเศร้าเหงาใจ
ไม่ขึ้นมาใช่ไหม
โศกเหมือนเหลือใจ ของพี่ โศกเอ่ยยืนซึม เพราะใจพี่โศก วิโยกควรหา นิ่มมิตรคน ดี ครับขอบคุณครับ พี่เหมือนถูก กำแพงกั้น
ขอบคุณมากครับ
คอยกันรักพี่ ให้พาเธอนี้ ไปจากหัวใจ ยามเช้า รังมา ราตรีวิโยก ลืมตา พี่โศก ชักโชกชักชุนกิ่งใบ
อ่าให้รางวัลได้นะครับให้รางวัลได้เชิญครับ
ที่ยืนเศร้า ใต้เงาต้นโศก
ไม่ต้องอายคุณแม่
ร้องไห้ โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจ พี่ยืนร้องไห้ อยู่ใต้ โศกนั้น ไม่ขอรักใคร มีใจ วิโยก รักโศกใจซ้อน พิษโศกบันทอน สะท้อน ชีวัน ถึงแม้ จะคอย จนเจอ สอน รักรอเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนแปรผัน ให้โศกเศร้ารอ
ขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับก็ยังจำสอนรักได้นะครับ
อันเหวลึกอย่านึกว่าเหวตื้น อันเหวลื่นอย่าขนองไปลองผลัก ตกเหวหินปีนป่ายโอ้โหง่ายนะ ตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตาย ความรักของเตโบยินคิดถึงเมียรักเปลวสีต้องพลัดพรากจากเมีย กราบขอบพระคุณครับมิตรรักแฟนที่เคารพรัก
ป่านนี้ ฉันยังไม่รู้เลยว่า วิถีชีวิตของลูกเมียฉันจะเป็นไปอย่างไร อย่างน้อยฉันมาอยู่ในดงกะเหรี่ยงฉันก็มีความสุขอีกส่วนหนึ่ง
ลืมตัว
แต่ก็จะต้องอดทน
ทำใจเถอะเพื่อน เราต้องสู้ต่อไป
น้ำค้าง รัง ราตรีวิโยก คืนตาม ต้นโศก ฉันชอบ ชักชูกิ่งใบ พี่ยืนเศร้า ใต้เงาต้นโศกมองไม่ โศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนโยกใจ พี่ยืนร้องไห้ อยู่ใต้โศกนั้น ขอรักใคร ให้ใจวิโยก รักโศกใจสอง เพราะโศกบันทอน สะท้อน ชีวัน ถึงแม้จะคอย จนเจอ จะขอ รอเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยน แปรผัน
ชั่วโมงเดียวชั่วโมงเดียว
ให้ โศก ซ้ำ ร้อง
เสียงปรบมือดังๆให้พระเอกศรรักเพชรวิเชียรสักครั้งครับ
แฟนคลับ
มันเหมือนอดีตจะผ่านไปแล้ว
ครับ
ยี่สิบปีฉันเองเตโมยิน
เอโมยิน
บัดเดี๋ยวนี้ จากนักรบฝีมือดีต้องกลายมาเป็นคนดงกะเหรี่ยง ทุกอย่างนี้ ลูกฉันชีวา
มาไล่ตีปั้มได้อีกครั้งเฮ้ยมาครับ
ไม่รู้จะไม่รู้จะไปไหน
บ้านบอกไม่ได้แล้ว
แม่งมึงเป็นคนอย่างนี้มึงกล้าเข้าหัวหน้าอะไรที่คณะเขาใช่ไหม
โอ๊ยไอ้บ้า
มึงนี่น่ะเป็น
พ่อพ่อ ลูกเขยแกตีหน้าเดี๋ยว
อะไร
นั่ง นั่งลง
มันจะกิน ใคร ใครตีกู ใคร ใครตี
เอาแม่งนักเรียนนอกมาไง
เชิดชมงาม
เฮ้ย
ลงใจ
เฮ้ย
งามจริงแฟน ใจมันเหลือด รักนะเธอรักเธอเพียงกิน รักสุดคืนเพียงตะคืน กิน
เธอโชมงามเป็นลม
ไม่ได้เข้าเรื่องเข้าราว
เฮ้ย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  ตูดอีกแล้วตูด โอ้ยกางเกงในก็ไม่ใส่ ลิงก็ไม่ใส่กูเห็นแต่ไข่ล้วนๆเมื่อกี้
ใช่ไหมนะ
อ่ะ
พ่อ
ไม่รู้ว่าฉันตาฝาดตาฟางไปหรือเปล่า
พ่อฉันมีเรื่องจะมาฟ้องจ้ะพ่อ
มีเรื่องจะมาฟ้อง
ใช่จ้ะ
แต่เดี๋ยวก่อนสิ่งสำคัญเมื่อกี้เนี่ยใครตีหัวพ่อ ฮะ ใคร
พ่อ
ใครมาตีหัวกู
พ่อ ใครจะตีหัวแกไอ้คนที่ตีหัวแกเนี่ยมันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่แถวนี้แหละแต่ถ้าเกิดคนตีมันต้องมีหลักฐานอยู่ในมือ
ทำไม ใช่ ถูกต้อง
เออ มันก็ต้องมีไม้อยู่ในมือสิ
เออใช่
เดี๋ยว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 
มันต้องมีหลักฐาน
มันใช่เวลามึงเข้าห้องน้ำไหมเชื่อที่ไหม
ไอ้เวนส้วมเต็มแล้ว
แล้วไหนอะไม้อยู่กับใครอะ
เออ
ใครฮะใคร
ใครเป็นคนตีพ่อ
บอกกูมาสิว่าใคร
หลักฐานอยู่ในมือใครคนนั้นจะตีหัวพ่อ
ใช่
พ่อดูที่ฉันไม่มีมือเฮ้ยฉันมีมือ
ไหน ไหนฮะ
แต่ฉันไม่มีไม้
ไอตัวไหน ไอตัวไหน
ไม่มีไม้ ไม่มีไม้
ไหนฮะ
ไม้อยู่ไหนพ่อ ฉันมีค้อน ไอ้เวรหัวพ่อไปหัวตะปูไอ้เวร
เป็นเพราะมึงนี่แหละตายกูตาลายกูนึกว่าสาวที่ไหนมา
เอ้เจ้าภาพเด้อถ้างานหน้าหาแต่คนลำไม่ต้องเอาหัวหน้าไปดอกเด้อ
ทำไม ทำไมครับ
ทำไม
คนอื่นก็นั่งกระบ้าบดเนอะพี่น้อง
ครับ
เออนางลำก็นั่งกระบ้าบดแต่เอาศรรักไปนั่งรถออกซิเจน
เออ โอ๊ย
ไอ้บ้า
เออรถกู้ภัย แล้วเปิดสัญญาณว้าว คุณนึกว่าลิเกตาย
อันนั้น อันนั้นก็ให้ความสะดวก พวกเราเองพวกเราเองเขาให้ความสะดวก
เขาเปิดทาง
เพราะว่ามา
ใคร ไหนเอาแล้วพวกมึงครับ
ฉันไม่มีจ้ะพ่อ
ใครตีกู
เรียงคิวเรียงคิว
คนที่ตีมันจะต้องมีหลักฐาน
ใช่พ่อและคนไหนมีไม้ในมือฉันกระทืบให้
ไอ้ชาติหมาตัวไหนว่ามันตีกูฮะ
ไอชาติหมาตัวไหนตีพ่อวะ
อ้าว
อย่าให้รู้นะแม่งเอ้ยไอ
เออ
หมาลบกัด
ใช่
ตีได้ไงแก่ก็แก่มึงตีถ้าเกิดเขาตายไปใครรับผิดชอบใครจะรับผิดชอบ
เออเขาเห็น
ไอ้เติ้ล
อะไร
พ่อน้องนุ่น
ฮะ ใคร
มันเห็นกูแก่แล้วมันตีกูดีกว่าเมื่อกี้ฮะ
ใช่ มันทำไม่ถูกพ่อ
เออ
ผมไม่มี
ไม่มี
อ่ะไอ้นี่ไม่มี
ไม่มี
ไอ้นู่นไม่มี
เออ
มันตะขินไม่มี
ไม่มี
ไอ้บาไม่มี
เออ
ไอ้แหไม่มีกบไม่มีแล้วพ่ออ่ะ
ทุกจะ
อ้าว
เป็นบ้าไอ้ตีตัวเองเนี่ย
ไอ้จิตใจนะ
ไม่อยากตีด้วยนี่แค่กูแค่กูไม่ตีหน้าหม้อก็ขยูดแล้ว
พี่นาน
ไอ้เรียกพยูนอยู่แล้ว
มึงหยุดพูดได้ไหม
ไอเวน
ไอ้เวน
ใครเรียกอะไรของมึง
แม่งเรียกพยูนเลย
ขยูดไอเวน
อันที่จริงเนี่ยเราแสดงมาแล้วเมื่อวันก่อนก็แสดงงาน
ครับ
กูก็พักผ่อนน้อย
อ๋อ
หน้ากูก็เลยอาจจะยับยับนิดนึง
โอ้ย
มาพ่อ
แม่งบอกพยูน
เออนาย
มึงบอกนาย่นก็ดีกว่า
เฮ้ยนาย่นมันนาหมา พ่อนี่คือหนานาเดือนห้าพ่อ
อะไร
หนาแรงไงพ่อ
นี่
ใช่
มาว่าพ่อฉันนะ
อย่ามาว่านะ
มึงว่าใครมึงมองมอยชุดเทาด้วยตาฝางหมดแล้วน่ะ
เพราะและ
โอ้โห
นี่แสดงว่าพ่อตีตัวเองใช่ไหมลูก
พ่อ
เอาแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงหน้าแหกมาเนี่ยฮะ
แหม พ่อไม่ต้องมาห่วงหน้าฉันหรอกดูนู่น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 
เออ มึงทำปากดีๆสิ
ไอตัวใหญ่สายสว่างน่ะสิ
พ่อ ฉันจะบอกความจริงก็ได้มัตตคินทะเลาะกับชีบา
อ้าว
ชีบาโมโหเลยไม้ไล่ตีมัตตคินมัตตคินหลบก็ตีโดนหัวพ่อคนที่ตีหัวพ่อก็คือไอ้ชีบาพ่อ
เออ ฮะ
จริงพ่อจริง
ไอ้เวร ทำไมเนี่ย
พ่อรอมาเลย
ไอชีบา
ครับพ่อ
พ่อเรียกมาเลย
ไอชีบา
ครับพ่อ
แฟชั่นรุ่นใหม่จากกรุงเทพ
ทำไมมึง มึงมาหาพ่อมึงทำไมเอาก้นมาวะ
อ่ะ
ใช่ไม่ใช่ฉันไปเมืองหลวงอ้าวไปบอกเขาเองไม่ใช่
อะไรนะ พวกมึงหายไปไหนกันมาฮะ
ผม ผมไปไปติดติดไข้โควิดมาพ่อ
หุย
เขาห้ามอยู่ใกล้
เป็นโควิดด้วย
ใช่
อย่าไปเชื่อพ่อพ่อรู้ไหมพี่ชีบาน่ะไปขึ้นหาลูกสาวบ้านใครก็เขาไม่รู้สงสัยพ่อเขาฟันหน้ามาแหกแกะแยะเลย
ทำไม เฮ้ย
ไม่ใช่
จริงๆเลยนะ ไอชีบา
ไม่ไม่จริงพ่อมันไม่ใช่เรื่องจริง
มึงหันหน้ามา
มันไม่ใช่เรื่องจริงพ่อฉัน
เราต้องมาหันหน้ามาคุยกัน
ฉันไม่ได้เป็นอะไรหรอกฉันพ่อไม่ต้องห่วงฉัน
เราเป็นพ่อลูกกันต้องหันหน้าคุยกันหันมาฮะ
ชีบะ
ชีบา ไอชี
หน้าแหกแตกแตกแตก
มึงไปตบมันทำไมอะ
ตบมาทำไมอ่ะ
ชีบาอยู่นู่นอันนี้ชีเปียไอ้ป้า
เฮ้ย
มันนู่นไอ้เหี่ยวไม่เห็นไอ้เวียนไม่ใช่ชีบานะชีเปลือยอีเวน
ไอชีบา มึงจำได้ไหมก่อนเราออกไป มึงบอกว่าถ้าเกิดพ่อรู้ความจริง
เออ
มึงจะรับผิดชอบมึงจำได้เปล่า
กูรับผิดชอบทุกอย่าง
ถึงเวลาแล้วที่มึงจะรับผิดชอบเพื่อน
ไอชีบา
ครับพ่อ
ฉากนี้ให้
จากหน้าตาของมึงงามๆสวยๆแต่หน้ามึงมีบาดแผล
ครับ
แล้วพวกมึงไปไหนมาฮะไปไหนกันมา
เออ ไปเที่ยวเมืองหลวงครับพ่อ
ว้าวโมโหแล้วพ่อตาโมโหลูกเขยแล้ว เอาแล้ว
ไปละฉันไป
ไปทำไม
ไปสะพานควายมา
ควาย
ควาย
คนบ้านไหน
คนกรุงเทพ
ไอเวียนพูดเหมือนคนกระโทก
มึงนี่ เรียนจบไม่จริงเนี่ย ชีบา ใครต้นเหตุมึงฮะใคร
ก็
ใครเป็นคนต้นเหตุพาพวกมึงไปฮะ
อ่าได้มามานี่เลยมายืนเลย
อ่ะไปยืนเลยเดี๋ยวพ่อดูเลย
แล้วพ่อดูนะ
มึงอย่าลืมนะรับผิดชอบด้วยนะ
กูเอง
เออ
คนที่ต้นคิดให้ไปเที่ยวเมืองหลวงในครั้งนี้
เออ
เดี๋ยวชี้เลยนะหนึ่งสองสาม
อีพวก ไอ้นายใจเย็นไม่ทันจังหวะเลยจังหวะเพิ่งออกจากเฮ้ยทางนี้
เฮ้ยทางนี้
ว่ายน้ำอย่างเดียวเลย
แม่โมโหมันแม่งต่อยมวยเลยเนาะ
ไอ้ไอ้ป้อเลยพ่อ
โอ้ ไอหัวเรือใหญ่นี่เอง มึงพาลูกกูไปเสียคู่เสียคนมึงพาลูกกูไปเมืองหลวงได้ยังไง
พ่อ เอ้า ก็ตอนนี้เขาจัดงานสวนรักกำลังดก
อะไร
ไอเวียนมึงไปทำไมสวนละ พ่อ
มึงไปทำไมสวนละ
พาพี่นุพี่แมทไปวายหมู
แน่ แล้วได้ข่าวว่าไปไปเจอลูกสาวร้านทองแล้วนะ
มึงอยู่จริง
อีเวนจากหัวร้านทองอะไรเปิดขายตอนตีสี่
ถึงว่าพวกมึงแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้กูแปลกๆคุ้นๆตา
พ่อแกจะโทษพวกฉันไม่ได้ที่ชีบาหน้าแหกแสดงว่าชีบาแพ้เข้ามา
ทำไม เฮ้ย
แพ้เข้ามาแพ้เพราะพ่อสอนไม่ดีถ้าแกสอนดีเขาไม่แพ้กันหรอกจะโทษใครโทษตัวแกเองเลยตีหัวตัวเองสามที
เฮ้ย
พ่อ
ใครใครจะมาบ้าที่หัวตัวเองไอชีบาเดี๋ยวกูถามจากปากมึงเอง
ครับพ่อ
มึงไปมีเรื่องมีราวกับใครมาหน้ามึงถึงได้ไง
กับราชบุตรมังสินถูครับพ่อ
ราชบุตรมังสินกู
เข่งปะทู
ที่ลูกแพ้
อะไรว่าเพลงดาบเพลงทวนที่กูสอนให้พวกมึงเนี่ยพวกมึงจำไม่ได้กันเลยเหรอ
โอ้โหพ่อแก
ลูกก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเพลงดาบที่พ่อสอนให้ลูกก็ใช้วิชาแต่ลูกแพ้เพลงขวานของมันนะพ่อ
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
ผมจำได้อยู่เพลงเดียวเพลงหมูเด้งเท่านั้นเพลงอื่นผมจำไม่ได้
ไม่ใช่
เพลงต่อสู้
โอ้นี่แสดงว่าแพ้แพ้เพราะมันมีเพลงขวาน
ใช่ครับพ่อ
เพลงดาบที่พ่อสั่งสอนให้นี่สู้มันไม่ได้เลย
สู้มันไม่ได้
เอาอย่างนี้ไอ้ชีบาใครรังแกมึงหยิกเล็บก็ต้องเจ็บเนื้อ
นี่
ถ้ามึงคิดว่ามึงจะต่อสู้กับเขาได้ก็ต้องมีไม้ตายสิวะลูก
ไม่เลยครับพ่อ
อ๋อ
พ่อ ไม้ตายอะไรอะพ่อ
ว่ามาเลยสายัน
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วหุ่นเดียวกัน
เอาหันข้างหลังที่ว่าสายัน
มึงเห็นมึงเห็นกูหุ่นเดียวก็สายยัน
ใส่ชุดได้
พูดนะได้
กูกูก็สายยันน่ะกูรักษาหุ่นเพราะกูกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ให้เป็นพระเอก
เออ โอ้พ่อที่หลังรักษาหุ่นแล้วพ่อรักษาหน้ามั่งนะพ่อ
ไอเวรนี่มึงพูดไม่ดีนะ
มันมันหล่อไปพ่อหล่อไปไง
ไอ้สันดานหมาพ่อเวลาน้องนุ่นขับพาแกมาแกแวะเติมลมหน้าด้วย
ทำไม
คนหาอะไรเติมลมหน้ามันก็พูดเลยเปื่อยใช่ไหม
ไอ้เวร
ลูกยังใช้ไร
พูดยังไง กูทำไมกูเกลียดไอ้หาฟักนี่
แล้วด่าคนหมา
แล้วพ่อก็เกลียดมันแล้วก็ขยันหามันมาด้วย
เพลงดาบที่พ่อจะสอนเองเนี่ย มันเป็นไม้ตาย
อ๋อ
ไม่ตาย
คนในดงกะเหรี่ยงของเราเนี่ย ไม่มีใครหรอกที่จะไม่รู้ว่าพ่อเนี่ยมีไม้ตาย
พ่อ
พ่อ
เขาเรียกว่าเพลงดาบล้มลุก
โอ้
อ๋อ
พ่อ
พ่อ ถ้าเกิดว่าพ่อมีเพลงดาบล้มลุก
เป็นยา